เก๋งอีโคคาร์ราคาน่าใช้เข้ามาใหม่นะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยเลยค่ะคุณพี่ค่ะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะ เป็น New Toyota Yaris ativ 1.2 Smart ตัวรองท็อปนะคะ ปี 2024 กับเลขไมล์แค่ 8,000 กิโลเท่านั้น สภาพสวยๆเลยนะคะ สีดำหล่อๆแบบนี้นะพี่ รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้กางเต็นท์รีบมาอัปเดตรถเข้าใหม่ อันนี้ยังไม่ทำการล้างหรือสปาอะไรเลยนะ พี่ลงมาจากเทรลเลอร์เต็นท์รีบมารีวิวเลยนะคะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น New Toyota Yaris ativ 1.2 Smart ตัวรองท็อป รถปี 2024 เองค่ะคุณพี่กับเลขไมล์แค่ 8,000 กิโลนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทค่ะคุณพี่ ราคาตั้งขายเต็มอยู่ที่ 509,000 ป้ายแดงขายเกือบ 600,000 แล้วนะคุณพี่รู้ยังนะคะ สีดำดีไซน์สปอร์ตแบบนี้ออปชั่นแบบจัดเต็มนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะอัตราการกินน้ำมันคันนี้ทำได้ถึง 23 กิโลลิตรเลยนะคะพี่คุ้มค่ามากนะพี่ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันเลยว่าโครงสร้างเดิมหรือเปล่านะคะพี่ ไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้ได้เป็นแบบ LED นะคะ ไฟ daytime มีมาให้แล้ว ป้ายทะเบียนเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะพี่ทุกคันค่ะที่เข้ามาจากเพชรยนต์ รถทุกคันสภาพคัดเกรดไม่มีประวัติเสียไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมาแน่นอนนะคะคุณพี่ ตัวเจอกางเต็นท์รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยคุณพี่ค่ะการดีไซน์ของเขานะโฉบเฉียบเหมือนเก๋งไซส์กลางแต่น้องเป็นอีโคคาร์นะคุณพี่สภาพสวยเลยนะคุณพี่ ไฟแท้ไฟเดิมเป็นไทยโคอิโตะนะคะคุณพี่ล้อแม็กเดิมแท้จากโตโยต้านะคะ ตัวนี้ตัวยางเป็นดันลอปปี 2024 ด้วยนี่ให้ดูยางใกล้ๆเลยนะคะยางสเปคเดิมนี่เห็นไหมคะ24คุณพี่ ตัวโช้คด้านในนะคะคุณพี่โช้คเดิมแท้จากโรงงานจุด mark สีเหลืองจากโรงงานยังอยู่พ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยแต่เดิมจากโรงงานเลย ตัวนี้ยังไม่ได้มีการล้างทำความสะอาดนะ อาจจะมีแบบฝุ่นนิดนึงนะคะ คุณพี่ขาหูกระจกด้านข้างของเจ้าตัวสมาร์ทนะ จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ คุณพี่สภาพสวยๆเลยนะคะพี่คิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วทั้ง 4 บานเลย ที่เปิดประตูตรงนี้นะคะเป็น smart keyless ให้ด้วยปลดล็อกล็อกรถได้จากการแตะประตูได้จากตรงนี้นะคะ กระจก part เดิมจะเป็นของโตโยต้านะนี่เห็นไหม part เดิมของโตโยต้าเลยเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งด้านนี้นะจ๊ะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขค่ะบานประตูบานด้านหน้าฝั่งซ้ายนะ จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะจ๊ะคุณพี่จ๋าโครงสร้างเดิมสีไม่มีการทำมาค่ะคุณพี่คะรถใช้งานแค่ปีเดียวสเปคเดิมเลยนะคะ หัวน็อตทางประตูด้านฝั่งและด้านซ้ายฝั่งข้างหลังตรงนี้นะคะคุณพี่เห็นไหมคะคมกริบชัดเจนค่ะพี่รอยสีไม่มีการพ่นทำมาค่ะ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะคะคุณพี่ค่ะโอ้โหรถสวยจริงๆนี่เทียบเท่ากับป้ายแดงได้เลยนะคะคุณพี่นะได้ราคาคุ้มแล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะคะกระจกนะทุกบานเป็น part เดิมของโตโยต้านะคะที่วางแก้วน้ำตรงนี้มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางด้านในตรงนี้นะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขนะคะคุณพี่จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคะภายในสวยกิ๊บๆเลยนะคะ น่าใช้งานสุดๆเลยใช่ไหมคะอ่ะ มาดูทางด้านท้ายนะคะคุณพี่ขาตัวนี้ ไฟด้านท้ายได้เป็นแบบ LED ค่ะคุณพี่ค่ะดีไซน์ด้านท้ายรอยบุบลักยิ้มรอยขีดข่วนไม่มี กล้องถอยมีมาให้แบบครบๆเลย ไฟสว่างมากนะคะ ถ้าเป็นแบบไฟเลี้ยวแบบ sequential ต้องเป็นตัวรองท็อปนะคะคุณพี่ตัว พรีเมียมหรือ premium luxury ถึงจะมีนะคะคุณพี่เสารับสัญญาณครีบฉลาม shark fin มีมาให้แล้วนะคะคุณพี่ค่ะมาเต้นให้ดูด้านท้ายนะคะทางฝั่งด้านท้ายของช่องรางน้ำฝนนะคุณพี่เต้นให้ดูเลย ไม่มีรอยทำสีจะเป็นสีเดิมจากโรงงานเลย หัวน็อตคมกริบทุกตัวเลยค่ะคุณพี่ ไฟแท้ไฟเดิมนะคุณพี่สังเกตตรงนี้ไทยโคยโตะไม่มีการเปลี่ยนไฟมานะพี่ของเดิมเลยแปลว่ารถคันนี้ไม่มีการชนนั้นด้านท้ายมานะคะถาดท้ายมีมาให้ครบๆเลยค่ะคุณพี่คะแต่ยางอะไหล่อะถ้าเป็นพวกอีโคคาร์จะไม่มียางอะไหล่นะจะเป็นตัวซ่อมยางมากกว่านี่ให้ดูช่วงด้านท้ายนะคะปกติไม่มีรอยทำสีเลยนะคุณพี่น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ ฝั่งทางด้านขวาเหมือนกันค่ะคุณพี่รอยบุบลักยิ้มไม่มีนะคะคุณพี่สภาพสวยๆเลยคุณพี่ดีไซน์สปอร์ตมากเป็นชอบมากเลยนะสีดำไม่ค่อยมีเข้ามาที่เป็นตัว smart นะคะคุณพี่ค่ะดูสิ โอ้โหเนี่ย บานด้านหลังนี้ก็เป็นโตโยต้าโตโยต้าหมดเลย ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะแผงประตูด้านข้างนะจะเป็นพลาสติกนะสีน้ำตาลแข็งๆแบบนี้นะคะคุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคะ แล้วภายในค่ะคุณพี่คะ ภายในของน้องคนนี้นะคะ เจ้าตัว smart นะคะจะได้เป็นเบาะหนังสลับกับเบาะผ้าตรงกลางนี้เป็นเบาะผ้านะ ดีด้วยที่ว่าถ้าเป็นเขาไม่ค่อยเก็บความร้อนนะคุณพี่นะ หลังคาใหม่กริบนะคะรอยอักขระเลขยันต์การเจิมไม่มีค่ะคุณพี่มิติตัวรถด้านในค่ะคุณพี่ เหมือนป้ายแดงเลยเห็นไหมดีไซน์สปอร์ตสุดๆ ออปชั่นแบบจัดเต็มมาก yaris โฉมนี้เขาไม่กักนะคะคุณพี่คะมาค่ะ เดี๋ยวเต้นพามาดูทางฝั่งคนขับบ้างนะคะ คุณพี่คะมีลูกเล่นอะไรบ้างนี่ แผงประตูด้านข้างเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีน้ำตาลนะ แล้วก็เปิดกระจกออโต้ทางฝั่งคนขับนะ หูกระจกปรับพับไฟฟ้าตั้งเป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะคะ เหลี่ยมสันโครงสร้างตัวน็อตทางประตูบานคนขับนี่เห็นไหมคะ คมกริบชัดเจนรอยทำสีไม่มีนะคะ คุณพี่จ๋า นี่จุด mark ที่หนูบอกว่าจุด mark จากโรงงานนะพี่จะเป็นแต้มปากกาไว้แบบนี้ว่าไม่มีการเปลี่ยนมาสีเหมือนกันนะคะ คุณพี่คะ แล้วก็ตัวนี้เขามีระบบเรดาร์ให้ด้วยนะคะ จากกล่องทางด้านหน้าบานกระจกตรงนี้นะคะ ตัวจับรถคันข้างหน้านะคะ คุณพี่ป้องกันการลื่นไถล start stop มีมาให้แล้วนะคะ และได้พวงมาลัย multifunction แบบนี้ด้วยขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์นะ นะกุญแจอยู่ตรงนี้ กุญแจได้แบบนี้เป็น2ดอกนะ เป็นแบบรีโมทนะ ระบบ Engine Push Start แล้วนะคะ หน้าปัดหน้าจอดีไซน์สวยเลย นี่การแสดงผลเป็นแบบว่าดิจิตอลด้วยนะคะ ขออนุญาตปิดประตูให้ดู ปึ๊บ นี่ค่ะ โอ้โห นี่นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะจ๊ะพี่จ๋า ไมล์8,700ไมล์8,700เท่านั้นนะ แล้วหน้าปัดหน้าจอการแสดงผลก็คือดูเลิศ การแจ้งเตือนต่างๆ เนี่ย ค่าเฉลี่ยปัจจุบันที่รถมาถึงเนี่ย อัตราการกินน้ำมันถ้าขับอยู่ตอนนี้อยู่ที่ 19 กิโลลิตรได้เลยนะพี่ ประหยัดน้ำมันได้สุดๆเลยนะคะ อยากจะขับโหมด Eco Car ทำไง กดปุ่ม Driver ตรงนี้ นี่ค่ะ กดค้างนะ จะขึ้นเป็น Eco Mode ให้นะคะ ถ้าอยากใช้อัตราการกินน้ำมันแบบเต็มรูปแบบพี่ค่ะ คลิกเดียวปึ้ง มันจะขึ้นเป็น power mode ให้ โอ้โห ดูสิ เห็นไหม หรือว่าไม่เอา Eco กดค้างไว้เป็น power mode อย่างเดียวก็สามารถทำได้ ลูกเล่นเขาเล่นเยอะมากนะคะ แต่ถ้าว่าเต้นเป็นสายประหยัดน้ำมันใช่ไหมเต้นจะกด Eco Mode ตลอดนะคะ แล้วตัว Start Stop อีกนะคะ เปิดปิดก็ได้ ที่เป็นรูปตัว A กลมๆ เห็นไหม อันนี้คือปิดแล้วนะ เวลาจอดติดไฟแดงรถจะได้ไม่ต้องดับแล้วสตาร์ทเครื่องนะพี่ มันต้องมีข้อดีและข้อเสียนะคะของเขาแต่ละอย่างนะพี่นะ หน้าปัดหน้าจอตรงนี้นะคะ จอตั้งๆแบบนี้นึกว่าตั้ง iPad คุณพี่ เห็นไหมดีไซน์สวยเลยของพี่ปีใหม่นะ สามารถเชื่อมต่อAndroid Apple CarPlay ได้ข้อมูลยานพาหนะคือความแบบ ความเสถียรของตัวรถนะ สูงต่ำเท่ากันไหมนะคะ อุณหภูมิภายนอก อุณหภูมิภายใน แรงดันไฟฟ้าเป็นยังไงนะ จะมีการแจ้งเตือน ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันจาก Toyota คือ T-Connect เราสามารถรู้ว่ารถสตาร์ทรถ ดับรถเมื่อไหร่ รถอยู่ตำแหน่งไหน หรือว่าต้องเข้าศูนย์เช็คระยะเมื่อไหร่ คันนี้warranty ศูนย์ยังไม่ขาดนะ ถ้าพี่จะมารับรถคันนี้ เต็นก็จะแนะนำว่าเอาเข้าศูนย์ต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่ต้องให้หนูเปลี่ยน เดี๋ยวหนูให้งบไป แล้วก็คือพี่ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบที่เขามีนะคะคุณพี่ ตัวนี้นะได้เป็นแอร์แบบออโต้แล้ว smart เนี่ยคือออปชั่นครบเลยค่ะพี่ ที่เสียบนะชาร์จแบตแบบ fast charge นะคือ 2.1 แอมป์ตรงนี้ ถ้าจะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะกับหน้าจอก็เสียบตรงนี้ลิงก์นี้ได้นะคะ หรือเป็น power outlet charge นี่ตรงนี้นะคะคุณพี่มีมาให้ แอร์ยังฉ่ำความหอมความใหม่ในนี้ยังมีครบอยู่เลย เกียร์ออโต้นะคะขับได้ 2 โหมดออโต้ก็ได้manual ก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะที่เป็น SM ตรงนี้นะคะถ้าพี่ผลักมาตรง D แล้วก็ผลักเกียร์มาทางขวามือนะคะพี่ก็สามารถเร่งรอบเครื่องเปลี่ยนจังหวะเกียร์ได้ขับสนุกขับมันแน่นอนนะคะ การออกตัวที่พุ่งแรงค่ะ แต่ถ้าเปิด Eco Car นะจะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะพี่บอกไว้ก่อนนะจ๊ะคอนโซลตรงนี้นะคะจะได้เป็นบุ soft หนังค่ะ นิ่มๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่กล้องบันทึกหน้ารถนะคะคุณพี่คะมีมาให้จากเดิมจากโรงงานเลยและดูกล้องชัดมากนะคะ ที่ใส่แว่นตานะมีมาให้แสงไฟในตัวรถจะเป็นแสงแบบ soft ๆหน่อย นี่แสงขาวนะ นี่ค่ะ ตัวนี้โอ้โห เจ้าตัว smart นี่เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงจริงๆนะกระจกบานด้านหน้าบานเบ้อเลยดูสิ โอ้เห็นไหม สู้นะเห็นไหมสวยมากๆเลย ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะพี่ยังใหม่กริบสภาพเดิมๆสเปคศูนย์เลยนะคะผ้ายางเนี่ยได้มาจากป้ายแดงอยู่แล้วนะคะพี่ตรงนี้เขาจะมีแถมมาให้และเบาะด้านในคุณพี่สภาพยังใหม่อยู่เลยฟูๆตึงๆ ไม่มีล้มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของ นะฮะ มาฝั่งตรงนี้ ตัวนี้คู่มือประวัติศูนย์การใช้งานนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคุณพี่คือมีให้ครบหมดเลยนะคะ เนี่ยคือประหยัดน้ำมันออปชั่นเยอะจัดเต็มคุณพี่ห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าเห็นคลิปนี้แล้วหนูคิดว่าคุณพี่ตัดสินใจได้เลยถ้าเปรียบเทียบระหว่างป้ายแดงกับมือสองที่คัดเกรดมาแบบนี้นะคุณพี่มาค่ะในส่วนนี้เดี๋ยวกางเต็นท์พาไปชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่กริบเหมือนรอบคันไหมไปดูกันเลยจ้า เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง VVTi นะคะ เครื่องยนต์ใหม่จากทาง Yaris แล้วนะคะ คุณพี่สภาพเครื่องเดิมๆเลย รอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีนะคะ คุณพี่รถปีเดียวค่ะ คุณพี่ค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องแน่นอน เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับนะเฉพาะของเหลวอะไรอย่างเงี้ยเต็นจะให้ไปต่อเนื่องเลยไปพี่ไปเข้าศูนย์ได้เลย คุณพี่ยังเต็ม full แบบนี้หมดเลยนะคะ พวกน้ำหล่อเย็นอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าศูนย์ได้ทุกอย่างเนี่ยประวัติศูนย์หมด warranty ศูนย์ยังไม่ขาดพี่เอาเข้าศูนย์อย่างเดียวนะ ตัวนี้ข้อต่อหัวท่อนะคะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไข ลูกค้าสงสัยใช่ไหมว่าทำไมรถไมล์น้อยถึงมาเป็นมือสองแล้วนะ ก็ที่เจนจะพูดเวลาไลฟ์สดนะเสมอเลยว่าให้โอกาสป้ายแดงเขาผ่อนให้ไม่ไหวก่อน ถ้าไม่ไหวปุ๊บมันก็จะลงลานประมูลเราก็สามารถเลือกคัดเกรดสภาพรถสวยๆแบบนี้มาได้นะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาค่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของหัวน็อตนะคะฝากระโปรงด้านซ้ายมือเหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจน อุปกรณ์โครงสร้างเดิมโค้ดเดิมโตโยต้าไฟแท้ไฟเดิมนะคะคุณพี่ของเขานะที่ไม่มีการเปลี่ยนไฟด้านหน้ามา รับประกันคันด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือชำรุดค่ะคุณพี่คะอันนี้เอาไปตรวจสอบสเปคที่ศูนย์ได้เลยนะคะคุณพี่คะมือเดียวจริง ๆ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะโครงสร้างเดิมหมดเลยนะคะคุณพี่เห็นไหมคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งขวามือตรงนี้เหมือนกันค่ะคุณพี่ไม่มีรอยแกะไขคมกริบชัดเจนนะซีลยางกันกระแทกเนี่ยใช้งานได้ตามปกติพี่ค่ะคือรถปีใหม่เลยนะคะสีที่ฝากระโปรงไม่มีรอยทำมาสีเรียบลื่นนะคะสม่ำเสมอเท่ากันสติกเกอร์เนี่ยให้ดูตั้งแต่ปี 2024 ถึงปี 18 ได้เลยนะคะจะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะคะที่ติดมาจากป้ายแดง ถ้ามีการทำสีที่ฝากระโปรงเขาพ่นสีทับแน่นอนนะคะโค้ดเดิม part เดิมโตโยต้าหมดเลย แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดค่ะคุณพี่เนี่ยสภาพใหม่กริบนะสวยๆเลยเดี๋ยวล้างสปาให้ใหม่คุณพี่จริงๆคันนี้ว้าวและตอบโจทย์ราคาดีมาก ได้ตัวรองท็อปนะราคาเนี่ย ต้องบอกว่า ถูกกว่าตัวเริ่มต้นป้ายแดงอะป้ายแดงขาย 549,000 ตัวนี้ขาย 509,000 หายไป 40,000 ค่ะคุณพี่ คุ้มไหมล่ะ คุ้มนะจ๊ะ ย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะ เป็น New Toyota Yaris ativ 1.2 Smart นะคะ ปี 2024 กับไมล์แค่ 8,000 โล ราคาตั้งขายอยู่ที่ 509,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 นะคุณพี่ ถ้าสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย 064-554-6469 นะคะ โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ถ้าวันนี้นะคะพี่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กางเต็นท์หน่อยนะ และคลิปหน้านะคะ มีรถเข้าใหม่สวยๆแบบไหนอีกนะ รอชมกันได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย